สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับพูดถึงในวันนี้นะครับสังคมไทยของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับเราอยู่กันเป็นคนหมู่มากครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ภายในสถาบันครอบครัวออกมาที่ชุมชนออกมาที่สังคมโดยรวมนะครับซึ่งก็หมายถึงว่าจำนวนผู้คนนั้นก็มีมากมายเหลือเกินครับซึ่งความที่จะทำให้คนทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขหมายถึงว่าเราต้องมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันมีความที่ให้อภัยซึ่งกันและกันได้ครับในความผิดถูกบางครั้งที่เกิดขึ้นความกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นกันครับแต่อีกด้านหนึ่งครับของคนในสังคมไทยครับที่เขานั้นมีจิตสาธารณะในการที่อยากจะเห็นสังคมนั้นมีประโยชน์เกิดขึ้นอย่างมากมายใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็อยากจะเข้าไปเกื้อกูลในสิ่งที่เขาสามารถเกื้อกูลได้นั่นก็คือคนที่เป็นจิตสาธารณะหรือว่าคนที่เป็นจิตอาสาครับวันนี้การทำงานจิตอาสานั้นต้องบอกแบบนี้ฮะว่าไม่สามารถที่จะมีใครมาบังคับให้เรานั้นไปเป็นจิตอาสาได้แต่การที่จะเป็นจิตอาสาได้นั้นเราต้องสมัครใจและทำได้อย่างมีความสุขครับวันนี้ผมมีตัวอย่างดีๆของบุคคลอีกหนึ่งท่านครับที่เขานั้นเป็นจิตอาสาถือได้ว่าเป็นจิตอาสาที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเขาเองเกิดขึ้นจากคุณธรรมที่อยู่ในใจของเขาและประพฤติปฏิบัติออกมาเป็นพฤติกรรมที่ดีต่อสังคมไทยครับขอต้อนรับนะครับทางด้านของดร.ศศิกร ทรวงบูรณกุลครับที่ปรึกษาคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อการพัฒนาสังคมแผนกสตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความจริงอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผมเรียกอาจารย์ <laughs> แต่ก็ขอเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับอาจารย์ครับเพราะว่า
<laughs> ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ดูดูแล้วเนี่ยคือผมดูเนี่ยอันนี้เป็นแค่หนึ่งหนึ่งตำแหน่งนะฮะที่แนะนำให้กับคุณผู้ชมไปแต่ว่าอาจารย์ยังมีตำแหน่งอีกมากมายที่ได้ทำงานเพื่อสังคมด้วยมีอะไรบ้างครับอาจารย์อยากให้แนะนำสักนิดนึง
ค่ะ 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 ก็เอ่อก็เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการแคทอลิกเพื่อการพัฒนาสังคมแผนกสตรีซึ่งเป็นผู้ที่เสนอชื่อเราเข้ารับรางวัลคุณธรรมอวอร์ดนะคะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือได้ทำงานเป็นเลขานุการของแผนกสตรีแคทอลิกของฝ่ายสังคมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมายี่สิบ
อืม อืม ครับ
กว่าปีค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังเป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทคิดดีกับเฮาส์ซึ่งเราก็ต้องการให้เป็น
อืม
Community of Love and Care เพื่อที่จะปลูกฝังจิตอาสาให้กับเด็กๆด้วยนะคะรวมทั้ง
ครับ อื ม
ยังเป็น เครือข่ายผู้ปกครองของโรงเรียนลูกๆด้วยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะก็คืออยู่สังคมไหนเราช่วยอะไรได้เราก็ยินดีทำเต็มที่ตามความสามารถของเราค่ะ
อาจารย์ครับ ดูแล้วทุกตำแหน่งนี่คือจิตอาสาจริง
ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ขนาดบริษัทที่บอกว่าเป็นบริษัทเอกชนบริษัทของตัวเอง เป็นเป็นการประกอบธุรกิจของตัวเองนั้น
ค่ะ ค่ะ
ยังทำเพื่อสังคมเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจัดตั้งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าเราตั้งใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ควรจะส่งเสริมคุณค่าให้กับสังคมเราค่ะ
อื ม ครับ
ค่ะ
อาจารย์มองเห็นความสำคัญยังไงอะกับเรื่องของความรักที่เราสามารถทำได้เพื่อสังคมนะครับ
ก็ก็คือเอ่อเหมือนกับว่าด้วยความที่เราเป็นคาทอลิกอะนะคะในคาทอลิกเองก็จะแบบมีคำสอนหลักๆเลยก็คือว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรักรักและรับใช้นะคะเหมือนที่พระเยซูทรงสอนเราว่าให้รักผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงรักเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นณทุกวันนี้ก็คือเราก็ยึดหลักว่าเราจะต้องเป็นคาทอลิกที่ดีเพื่อที่เราจะแบ่งปันให้กับสังคมได้นั่นคือสิ่งที่เราเหมือนเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตเราเนาะที่แบบศาสนาเราสอนมาแบบนี้แล้วเราก็มีความเชื่อแบบนั้นแล้วมันก็สิ่งที่เราทำแล้วมันมันเกิดผลคือหลักๆคือมันมีความสุขใจที่เราได้ทำค่ะ
ครับ อื ม ครับ ครับ อืม ครับ เรียกง่ายๆว่าทุกคนนั้นมีต้นกำเนิด มีรากเหง้า
ค่ะ
เราก็ด้วยความรักความศรัทธาใน
ค่ะ ค่ะ
ใน ในศาสนาของเราเอง
ใช
ใน
่
ในพระธรรมคำสอนของศาสนาเราเองเนี่ย
ใช่
ก็ทำให้เป็นการกล่อมเกลาจิตใจตัวเราเอง
ค่ะ
จนเรานั้นก็มีพฤติกรรมออกมาอย่างที่ศาสนานั้นอยากจะให้เราเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีความรัก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ต่อหมู่มวลมนุษย์อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะบางคนก็จะถามว่าไม่รู้จักกันแล้วรักกันได้ยังไงอย่างเหมือนเราไปใกล้ชิดเด็กๆเราก็สอนเขาอะไรเงี้ยเขาบอกเรายังไม่รู้จักกันเลยแล้วเรารักรักได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโอ๊ยคือคุณแม่สามารถเพราะว่าเราเราทำงานเป็นแม่อาสาเยอะเราก็จะเรียกตัวเองว่าคุณแม่เพราะคุณแม่คุณแม่ต้องรักทุกคนแล้วคุณแม่ก็ให้ความรักกับทุกคนเท่าที่คุณแม่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ รักกันได้ยังไง ครับ อืม ครับ อืม งั้นผมขอแยกเป็น
ค่ะ
สอง ส่วนเลย เอาในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อ ส่วนตัวก่อน การประกอบการของเราเนี่ยครับที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ในตำแหน่งตัวนี้เองเนี่ยครับ
ค่ะ
เรา เรามองยังไง แล้วก็เราคิดที่จะทำเป็น เอ่อ ในรูปแบบของบริษัทขึ้นมา เพื่อที่จะทำทางด้านเพื่อสังคมแบบนี้ครับ
ก็คือแรกสุดเนี่ยคือคือเราต้องโยงกลับไปก่อนเนาะ
ครับ
ว่าเราแบบทำงานจิตอาสาตั้งแต่เราเรียนจบปริญญาโทกลับมาจากอเมริกาแล้วก็ด้วยว่าสิ่งที่ปลูกฝังเรานอกจากศาสนาแล้วเนี่ยครอบครัวมีส่วนสำคัญอย่างมากครอบครัวเนี่ยคือเป็นคาทอลิกทั้งครอบครัวแล้วก็ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นเลยว่าทั้งที่บ้านทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับทางวัดทางโบสถ์ทางช่วยเหลือคุณพ่อซิสเตอร์รวมทั้งทุกคนที่สามารถจะทำได้ก็เป็นการหล่อหลอมแล้วเราก็เห็นแบบอย่างจากครอบครัวเป็นหลักเราก็กลับมาปุ๊บในขณะนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ก็เป็นจิตอาสาที่เป็นอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสภาภิบาลวัดแม่พาลูกประคำกาละวะก็เลยนำพาให้เราเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ไปช่วยคุณพ่อที่วัด เป็นเลขาเหมือนเลขาส่วนตัวคุณพ่อก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้ณวันหนึ่งเมื่อปี
ครับ
สองพัน ก็สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเองก็ได้มีพระดำรัสอยากให้มีการจัดตั้งแผนกสตรีขึ้นนะคะในทุกทุกศาสนาท้องถิ่น
อืม ครับ
ในทุกประเทศก็เกิดการตอบรับของ
ทั่วโลก อืม
สภาพระศาสนาการประชุมของพระพระสังฆราชแห่งเอเชียขึ้นว่าจะมีการจัดตั้งแผนกสตรีขึ้นในแต่ละประเทศในขณะนั้นพระคาร์ดินัลมีชัยกิจบุญชูเอง
ครับ ครับ
ก็ได้ให้มีการจัดตั้งในสังฆมณฑลกรุงเทพซึ่งเราก็ช่วยงานวัดอยู่ณณเวลานั้นคุณพ่อเจ้าวัดก็เลยบอกแล้วว่า
ก็เลยเห็นแล้ว
งั้นให้เปิ้ลไปเป็นเป็นตัวแทนของวัดกาลาวาเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มแผนกสตรีนี้ขึ้นมา
<chuckles> อืม ครับ อื ม
ณเวลานั้นก็ยี่สิบกว่าปีก็ทำให้เราได้เรียนรู้งานสังคมรวมทั้งพอเราได้จับงานสังคมมันเป็นการทำให้เราเติบโตทำให้เรามี
ครับ
connection แล้วก็มีความรู้ด้วยความเมตตาจากของผู้นำต่างๆขององค์กรประธานและเครือข่ายต่างๆที่เราได้ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ
ก็ทำให้เรามีมิติงานด้านสังคมมากมากขึ้นแล้วก็เยอะเยอะเยอะพอสมควรทำให้แบบกิจการทุกอย่างที่เราทำมันกลายเป็นมองเป็นเรื่องงานสังคมเป็นหลักนอกจากผลประโยชน์ของบริษัทหรือว่ากำไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือเอาจริง ๆ ก็คือแบบว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจากความที่ทางครอบครัวเราเองเนี่ยเป็น เป็นด้วยความรักความศรัทธาในทางศาสนาของเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เหมือนกับเป็นพฤติกรรมนะที่ปลูกจิตสำนึกมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ๆ เลย แล้วก็เห็นเรื่องของงานสังคมเนี่ยงานสาธารณะเนี่ยเป็น
ใช่ ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
เป็นชีวิตของตัวเราเองเลยก็ได้ก็เลยก็เลยมาเป็นเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ ที่เพื่อสังคมเลย
ใช่ค่ะก็
ครับ
จะพูดไปแล้วก็คือครั้งแรกสุดที่จะทำอันเนี้ยคือเพราะว่าพอเรามีลูกอะค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้เราก็เริ่มเข้าไปศึกษาพัฒนาการเด็กด้านต่างๆรวมทั้งตามวัยรวมทั้งระบบการศึกษาทำให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมเรื่องการศึกษามากขึ้นเราก็เห็นว่าโอ้พื้นฐานการศึกษาเด็กเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะเพราะว่ามันจะเป็นต้นทุนชีวิตเขาทั้งชีวิตเลยแล้วมันก็เป็นทรัพยากรบุคคลที่เป็นอนาคตของประเทศชาติแล้วก็ปัจจุบันเราก็ต้องเรียกว่าเป็นอนาคตของโลกของเราทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราทำแรงเราที่ทำไปแล้ว
ครับ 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 อืม อืม
คุ้มค่ากับการที่ทำก็คือการปลูกฝังเด็กเพื่อเพื่อให้สังคมดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราเราเราทำได้ตั้งแต่เขาเล็กๆแล้วแล้วแล้วจากวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยพิสูจน์แล้วว่า
ครับ อื มปลูกฝังไว้ ครับ
ถ้าเราปูพื้นในปฐมวัยให้เขาได้ดีที่สุดนั่นคือต้นทุนชีวิตเขาสูงมากซึ่งเขาจะทำอะไรได้อีกมากมายเลยแต่ถ้าเราพลาดช่วงนี้ไป
ครับ
มันก็จะขาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากทำเราอยากทำเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานชีวิตให้กับ
<chuckles> ดู ดู ๆ แล้วจะเป็น
สังคม
จะเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงต่อไปในอนาคตด้วยนะ
คือ
ที่เราต้องปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนวัยเด็กๆเนี่ยเนาะ เพราะว่าเอาจ่ริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นสังคมดีสังคมเนี่ยขับเคลื่อนด้วยด้วยคนทุกเพศทุกวัยครับคุณผู้ชม
ใช
แต่ว่าในเขาเขาเรียกว่าในคนที่จะมาบริหารจัดการสังคมเองเนี่ยก็คือผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เป็นเยาวชน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์ทางสมองเองก็ก็จะมีบทพิสูจน์มาแล้วจาก
ครับ ครับ
ผลวิจัยของ Harvard ต่างๆ ก็คือว่าการพัฒนาของสมองมนุษย์อะค่ะจะทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ หก ปีแรก
อื
คือถ้ามันกราฟมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะคือหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆขึ้น
ม ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าช่วงแรกเราปลูกฝังไว้ดี มันคือต้นทุนชีวิตเขาจริงๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าช่วงนั้นเราไม่ได้ให้ความสำคัญ
อืม
การที่เขาจะพัฒนาไปได้อย่างเต็มศักยภาพก็จะน้อยลง
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือใช่
อันนี้คือสิ่งสำคัญ ในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ค่ะ
แล้วเราก็มองเห็นมิตินะครับของในในหลักคำสอนของแต่ละศาสนาเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้มวลมนุษย์เนี่ยเรามีความรักให้ซึ่งกันและกัน
ใช่
มีความเกื้อกูลให้ซึ่งกันและกัน
ใช่
มันจะมีอยู่คำหนึ่งฮะที่ที่คนไทยชอบพูดกันนะครับเอ่อเราจะชอบพูดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ แต่มีบางคนเนี่ยสงสัยให้เขาฉันไม่มีแล้วให้เขาไปเนี่ยฉันจะได้อะไรกลับมา ตรงนี้อยากให้อยากให้อาจารย์เนี่ยลองลองสะท้อนให้เห็นนิดนึงครับว่าในความเป็นจิตอาสาของเราเนี่ยคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยเราจะนิยามยังไงดีครับ
ค่ะ ค่ะ คือเราต้องบอกว่าได้ในมิติไหนเนาะ
อืม
คือถ้าถ้าเราถ้าเราให้แล้วเรามีความคาดหวัง
ครับ
เปิ้ลว่านั่นมันเป็นความทุกข์ แต่ถ้าเราให้ด้วยไม่คาดหวังอะไรเลย
อืม
นั่นคือความสุขที่เราได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วเราจะรู้สึกปิติ แล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำมากๆค่ะ
อืม ครับ โอกาสต่างๆก็มาด้วย
เอออันนั้นมันจะมามันจะมาเองโดยที่มันเหมือนกับพอเราได้เรียนรู้
เออ ครับ
มันคือการเติมเต็มของเราคือการที่เราฝึกตนเองให้ให้เรามีศักยภาพมากขึ้น
ครับ
คุณค่ามันจะเกิดขึ้นในตัวเราเอง
อืม
โดยที่เราเองไม่ไม่ต้องคาดหวังอะไรแล้วก็โดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ
ครับ ครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่สังคมต้องการนั่นก็คือว่าความคุ้มค่าจากความเป็นจิตอาสานะฮะอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เนี่ยสะท้อนออกมาสักนิดหนึ่งครับว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยแล้วมุมมองเราที่เรามองว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับ
อืมก็จะบอกว่าคือเราไม่ได้คืออย่างที่เรียนน่ะค่ะคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเนาะเพียงแต่ว่าอย่างที่เราทำกิจการเราเราเห็นเด็กคนหนึ่ง
ครับ อืม
พัฒนาขึ้นดีขึ้นยิ้มได้จากการที่เขา
ครับ
ไม่ใช่แบบนี้ตั้งแต่ต้นอันนั้นคือแบบเป็นความภูมิใจของเราเราเห็นเรามีความสุขหรือว่าการที่เราจะไปมีส่วนร่วมกับ
อืม ครับ
องค์กรแล้วก็สามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่า
ครับ
อะไรที่เราทำได้เราเราทำ
อืมเราก็ทำ
ใช่ค่ะอือฮึค่ะ
ครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็น เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้สังคมนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงไปใน
ค่ะ
ไปในทิศทางที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็น เอ่อ ลักษณะของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เราเองต้องการอยากจะให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ในฐานะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเติมเต็มให้สิ่งแวดล้อมนั้นกับเขาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ คิดว่า คือแต่ละคนมีเวทีของตัวเองเนาะ มีบริบทของตัวเองมีสังคมรอบตัวของตัวเอง
ครับ
คือจะบอกว่าใครมีโอกาสที่จะช่วยถ้าได้ช่วยโดยที่แบบไม่คาดหวังอะไร
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้อะไรตอบแทน
ครับ
แล้วคุณทำแล้วคุณจะมีความสุขเอง คุณจะปิ่ม ปึ เรียกว่าปิติ
ปลื้มปริ่ม
ใช่
เออ มีความปิติจริง ๆ เนี่ยอย่างผมนั่ง
ใช่
นั่งสัมภาษณ์อาจารย์อยู่เนี่ย คือรู้เลยว่าอาจารย์มีความแบบปลื้มปิติกับสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ได้ทำนะครับ
ค่ะ
ถือว่ามันเป็น <tsk> คุณค่ามหาศาลเลยที่ ที่ตัวเรานั้นน่ะได้รับจากสิ่งที่เราทำออกไปจริง ๆ ในความตั้งใจจริง
ค่ะ
ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแสดงว่าวันนี้เองเนี่ยครับอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเรามองถึงเด็ก ๆ เนี่ย เราอยากจะปลูกฝังให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมไทยที่มีคุณธรรมที่เขาเรียกว่าอะไร ใช้ความรักในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มปลูกฝังได้
ใช่ค่ะ ก็คืออย่าง
อืม
อย่างตัวเปิ้ลเองก็จะเห็นจากคนรอบข้าง
ครับ
จากครอบครัวเนาะถ้าเกิดเด็ก
ครับ
ๆ ได้อยู่ใน ในสังคมที่มีการแบ่งปันความรัก
อืม
แน่นอนว่าเขาก็จะเป็นผู้ที่มีความรักให้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
กับคำว่าแบ่งปัน
ใช่ค่ะ
นะครับคือสังเกตได้เลยว่า
อืม
คือแบ่งปันก็คือการให้จริง ๆ เนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่
แล้วมันก็คือจะได้
แล้วมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของ มันเป็นความช่วยเหลือเป็นแรงเล็ก
อืม ครับ
ๆ น้อย ๆ การมีน้ำใจให้แก่กัน
ครับ
ค่ะ
อย่างในทางด้านขององค์กรศาสนาล่ะครับที่เราได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานตั้งแต่เป็นจิตอาสาเลย จนตอนนี้ได้เป็นตัวแทนที่
ค่ะ
ที่ได้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของแผนกสตรีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็ตั้งแต่แรกเนี่ย ก็ ก็คือจะบอกว่าเราเข้าไป
<chuckles>
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ตอนนั้นคือตั้งแต่เด็กมาก
ครับ
คือยังไม่ได้แต่งงานเลยเข้าไปก็เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดตรงนั้น
อืม ครับ
ก็เลยได้รับความไว้วางใจ มอบหมายให้เรามีหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะซึ่งเลขานุการก็รับงานหนัก
ครับ
นิดหนึ่งค่ะ
<chuckles> เอาจริง ๆ นี่เลขานุการนี่รับทุกเรื่อง
<chuckles> ใช่ค่ะก็
ครับ
ก็ทำตั้งแต่งานเอกสารงานประสา
อืม
ประสานงาน ประ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ติดต่อเครือข่ายทั้งองค์กร
ครับ
ทั้งบุคคล แต่ทั้งหมดทั้งมวลวิ่งจัดการ organize สิ่งต่าง ๆ การจัดกิจกรรมทั้งทางโลกทางธรรม
ครับ
ทุกสิ่งอย่างเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้
อืม
ค่ะ สุดท้ายเรา เราก็ได้เติบโต
ครับ
นะคะ แต่ว่า แต่ว่าสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่หวังผลเนี่ย ขอย้ำอีกครั้งว่ามันจะมีความสุข
นี่มีความสุขมาก
ค่ะ
แล้วก็ความสุขของเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่จะเชื่อมโยงต่อไปกับสายใยรักของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือลูก
ค่ะ
ๆ บุคคลภายในครอบครัวเราด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็จะเห็นแบบอย่างก็ ก็เกิดมาเป็นพรอเจกต์
อืม ครับ
ว่าตอนเขาโตขึ้นมาสักเล็กน้อยอะค่ะ เขาก็ เห็นคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งเขาโชคดีที่ได้อยู่โรงเรียนที่เน้นเรื่องการแบ่งปันจิตอาสา
อืม
เขาก็คุยกันว่า เอ๊ะ เขาอยากทำโปรเจกต์อะไรกันดี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อที่เป็นงานจิตอาสาเราก็เลยคุยกันในระหว่าง สองสาม ครอบครัวก่อนเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์ เอ่อ ตลาดนัดเด็กคิดดี
อืมครับ
นะคะก็ ก็ ก็คือเด็กๆก็ช่วยกันมาออกร้านขายของโดยที่แบบเราก็คิดถึงทรัพยากรที่เรามีอยู่ เด็กๆบางคนใช้ของแป๊บเดียวก็ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าของยังมีคุณภาพดี ยังอยู่ในสภาพที่ดี เราก็เอาให้เขามาขาย
อืม
ขายแล้วก็แบ่ง เอ่อ ได้ ได้ใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าให้เต็มมีประโยชน์สูงสุดอะค่ะ
ครับ
นั่นเองเขาได้รายได้ เขาได้ฝึกทักษะของเขาเอง แล้วรายได้ที่เขาได้ เขาก็สามารถแบ่งปัน ซึ่งโครงการทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเราแบ่งปันให้กับมูลนิธิต่างๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำมาได้สาม สามครั้งแล้วแล้วก็หลังจากโปรเจกต์นี้ก็ยังมี
อืม
Kind Heart Sell Smart หรือการฝึกซ้อมเพื่อฝันและแบ่งปัน
ครับ
นะคะ โปรเจกต์นี้ก็คือการให้เด็กๆได้มีโอกาสฝึกวินัยในตนเอง ในการซ้อมดนตรีและกีฬา ในช่วงที่เวลาว่างของเขาหรือเวลาปิดเทอม นอกจากนั้นคือพอเขาได้ฝึก บรรลุเป้าหมายตามที่เขาได้ตั้งเอาไว้แล้วนะคะ เขายังได้เอาไปแบ่งปัน เราก็มีการให้เด็กๆมีเวทีแสดงที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เพื่อที่จะไปมอบปัจจัยที่ได้จากการจัดงานทั้งหมด
อืม
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันให้กับศิริราช แล้วก็เด็กๆได้ไปแสดงดนตรีให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ทาง เอ่อ ผู้ ผู้ป่วยได้บรรเทาเนาะ
ครับ
เออ มันก็มีความชื่นใจค่ะ อยากจะเล่าว่าขณะที่ปีนี้ที่ผ่านมาที่เราไปจัดอะค่ะ
อะฮะ
คือแม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่อะค่ะ เขาหน้าตาอิ่มเอมกับการได้ยินเสียงเพลงที่เด็กๆเล่น
อืม ครับ
เขาก็มาถามว่ามาจัดบ่อยไหมคะ เหมือนแบบดีใจที่ ที่ได้ยินเสียงเพลงจากเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นความสุขเล็กๆที่ที่ได้สัมผัส
นี่แหละครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็น เป็นผลนะฮะจากการที่ใช้คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ และสิ่งสำคัญที่สุดครับว่าในการให้ของเราให้อย่างไม่มีวันหมดครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งเหล่านี้จะหมดไปจากตัวของเรา นั่นก็คือความรักครับคุณผู้ชม วันนี้อาจารย์ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับ ตั้งแต่ความเชื่อความศรัทธาความรักในพระศาสนาของอาจารย์นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเป็นการกล่อมเกลาจิตใจของตัวอาจารย์เขาเองจากบุคคลภายในครอบครัวอาจารย์เขาเติบโตขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้อาจารย์เขานั้นสามารถจะถ่ายทอดความรักนั้นไปสู่สังคม แล้วก็ปลูกฝังกับเยาวชนให้เกิดเป็นความรักต่อสังคมด้วย วันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงมากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้าครับ ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ
ฟังวิทยุรัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
แฟนๆวิทยุรัฐสภา อย่าลืมติดตามรับฟังวิทยุรัฐสภากันเยอะๆนะคะ
ข่าวสารและสาระดีๆ จะอยู่ใกล้คุณทุกที่ทุกเวลา
ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้านนิติบัญญัติ โหลดแอปพลิเคชัน ที พี Channel ไว้บนสมาร์ทโฟนของคุณ ที พี Channel สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชน
คุณผู้ชมครับอัตลักษณ์ความโดดเด่นของวิถีชีวิตในความเป็นไทยนั่นก็คือเรื่องของคนไทยนั้นมีความรักให้กันและกันครับมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็สะท้อนมาให้เห็นแล้วครับว่าคนไทยนั้นมีความเป็นจิตสาธารณะครับเป็นจิตอาสาครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นนำมาฝากให้กับเราเรื่องของจิตอาสาครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมเลยครับ
แรงบันดาลใจเกิดอยากบวชให้แม่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมไม่เคยสนใจว่าคนมีรายได้อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเจอคำถามว่าเอ๊ะทำไมชาวนามันยังยากจนอยู่ มันตอบเขาไม่ได้เลย ผมก็ไปเดิน เดินท้องนา ก็ค้นพบคำตอบบางอย่าง ว่าปุ๋ยเคมีมันเป็นวิธีการที่ผิด ถ้าวิธีการที่ถูกเนี่ยเชื่อว่าอินทรีย์วัตถุมันทำได้ ธรรมชาติควบคุมกันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำจริงๆเนี่ยผลผลิตมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆงั้นที่มาของหนึ่งไร่สองตันเนี่ยมันจะมาจากความคิดอย่างเงี้ย หนึ่งไร่นั้นได้หนึ่งแสนเนี่ยเป็นวิชาที่เกษตรทฤษฎีใหม่ เอาให้คนพึ่งตัวเองได้โดยสมบูรณ์ เราทำให้ดูว่านาหนึ่งไร่เนี่ยมันมีสามวิชานะ วิชาประมง วิชากสิกรรม แล้วก็มีปศุสัตว์ มีทั้งสามวิชา แล้วผมพิสูจน์ด้วยนะว่าทั้งสามวิชาเนี่ยมันเลี้ยงสี่คนได้สบาย ชาวนาทั่วไปก็ทำใช้วิชาเดียวก็คือปลูกไว้แล้วให้เทวดาดูการใช้เทวดาเลี้ยงจะมีแค่หนึ่งส่วน แต่ถ้ายะติหิอัตโนทานโถเนี่ยเป็นร้อยเท่าของเทวดาเลี้ยง หลังๆเนี่ยมาบอกกับคนที่ทำนาหนึ่งไร่หนึ่งแสนน่ะไม่ได้จำเป็นเรื่องเงินนะทุนที่คนเรามีเนี่ยก็คือทุนเวลาทุกคนก็ได้เหมือนกัน แรงงานตัวคนมีแรงงาน ทุนความรู้ความรู้รู้ได้แต่ว่ามีปัญญามันต้องทำเป็นต้องใช้ทุนปัญญา อันที่ห้ามันเป็นนวัตกรรม ตัวที่หกทุนสังคมที่มีน้ำใจไปช่วยเหลือคนอื่น แล้วทุนตัวที่เจ็ดก็คือทุนเงินไอ้ตัวทุนเงินเนี่ยขอให้เรามีความรู้ไม่ได้จำเป็นเรื่องเงินนะทุนทั้งเจ็ดก็มาจากอันนี้แหละครับ ผมมีความท้ออยู่แวบหนึ่งที่ขอนแก่นมันนั่งรถไปอีกสามชั่วโมงเฮ้เรามาทำอะไรวะพอขึ้นไปมีคนอยู่ร้อยคนถ้าเป็นความรู้เนี่ยเขาจะมีเงินออกไปจากบ้านไหมเขาไม่มีเพราะฉะนั้นความรู้มันก็เป็นความรู้ที่ต้องตายไปพร้อมกับผู้รู้แหละในที่สุดก็มีความสุข มันอาจจะเป็นความสุขของคนสอน ผมคิดตอน ผมไปเป็นคนลากเกวียนในสนามศุภ เขาลากให้ทำมาจากตรงกับที่นั่งของผู้แทนพระองค์ เราต้องออกมาจนเกินผมทำงานเหมือนกับคนที่ลากเกวียน นั่นคือภาพ ผมคงเป็นคนลากเกวียนอย่างเดิมถึงเวลาสิ้นสุดก็ ก็สิ้นสุดไป
คุณผู้ชมครับคนเรามีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันนะครับมีเขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันในหลากหลายด้านครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าเราจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะเป็นจิตอาสาได้นั่นก็คือเรื่องของความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ตัวเราเองนั้นมีนะครับสามารถที่จะนำมาสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยได้นะครับก็อยากเชิญชวนครับให้เราหลากหลายคนเนี่ยแหละฮะเรามีความรู้มีความสามารถมีความถนัดในด้านใดครับสามารถจะช่วยเหลือสังคมได้เกื้อกูลสังคมได้เกื้อกูลคนที่ตกทุกข์ได้ยากได้นะครับก็อยากจะให้มาร่วมมือร่วมใจในการเป็นจิตสาธารณะกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆนะครับที่เราสามารถรวบรวมขึ้นมาครับในทางด้านของแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับแอปพลิเคชันที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรวมเรื่องราวดีๆการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนต่างๆครับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับที่เขาอยู่ร่วมกันภายในสังคม ได้อย่างไรนะครับ เกิดขึ้นมาเป็นความสุขครับ มีปัญหาใช้แนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร แล้วก็ร่วมกันในการพัฒนาชุมชนตัวเองนั้นให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างยั่งยืนด้วยความรัก นั่นก็คือคุณธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่นำมาร่วมกันในการถอดรหัสออกมา แล้วก็มาเป็นตัวอย่างดีๆในมอรัลทัชแอปพลิเคชันของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ